ในช่วงสุขใจ Enjoy the Move นะครับผมจะส่งน้องแพรวหัสยานะครับมาบอกคุณผู้ชมกันว่าถ้าออกกำลังกายหรือว่ากายบริหารสำหรับผู้สูงอายุที่ถูกต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคุณพ่อคุณแม่เวลาออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับทำท่าถูกต้องหรือเปล่า จะมีผลเสียอะไรกับกระดูกของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวติดตามได้กับน้องแพรวครับ
ขอบคุณพี่เจไดนะคะ จะได้สุขภาพดีด้วยกันเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้แพรวหัสยานะคะมาอยู่ที่บาเซมค่ะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนั่นเอง แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาสอนท่าออกกำลังกาย รวมถึงท่ายืดเส้นแบบง่ายๆที่เราเนี่ยสามารถเอาไปสอนผู้สูงอายุที่บ้านได้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเมื่อกี้แพรวแอบทดลองแล้วนิดนึง ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุก็ได้นะคะ คือเป็นแบบวัยหนุ่มวัยสาววัยเด็กเนี่ยได้หมดเลย ถ้าทำได้รับรองสุขภาพแข็งแรงแน่นอน รู้จักกับเขาคนนี้เลยดีกว่าเชิญค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะให้แนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ได้เลยครับ ผมนะครับชื่อขวัญนะครับอานันต์รุ่งเรืองนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพหรือว่าบาเซมนั่นเอง
ค่ะ ใช่ พี่ขวัญนะบอกแล้วตำแหน่งยาวมากต้องแนะนำเอง <laughs> โอเค
ใช่เลยก็เป็นอย่างที่น้องแพรวบอกจริงๆนะครับไม่ได้หมายความว่าผู้สูงอายุจะตึงอย่างเดียว
ค่ะ
หรือว่าจะวีคอย่างเดียว
ใช่
คนวัยหนุ่มสาวบางทีก็มีการตึงได้
เนี่ยบางค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องยืดมัน
ทีนี้เรานั่งไหมพี่ขวัญ
โอ้อันนี้ว่าเป็นพ็อปเฉยๆแหมไม่ใช่ให้นั่งนะครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยผู้สูงอายุเราที่บ้านนะครับให้เรากลับไปสอนผู้สูงอายุได้
อ๋อไม่ได้ให้นั่งใช่ไหม ค่ะ
เรามีเก้าอี้นะครับ
อือหือ
เก้าอี้นี่ควรจะต้อง
คือจริงๆเป็นเก้าอี้ก็ได้ เป็นโซฟาเป็นอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ครับ แต่ไม่ควรมีล้อนะ อันนั้นจะไม่
อ๋อจะสนุกไป
อันนั้นจะลื่นนะครับ เอาเก้าอี้มั่นคงฐานกว้างแบบนี้เพราะฉะนั้นเรามา
โอเค แบบนี้ได้เลย
ได้เรามาเริ่มกันเลย
โอเคค่ะท่าแรก
ดีไหมฮะ ต้องออกแรงแขนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ท่าที่1เขาเรียกว่าเป็นท่า body weight squat นะครับใช้แค่ร่างกายตัวเราเองนี่แหละเนาะวิธีการนะครับให้คุณพ่อแม่ที่บ้านเนาะจับเก้าอี้เอาไว้นะครับแล้วค่อยๆนะครับย่อเข่าลงทิ้งก้นไปด้านหลังนะครับมือเลื่อนมาด้านหน้าแบบนี้นะครับวิธีการเนาะยืดอกนะครับไม่ต้องย่อต่ำมากนะครับ
อ๋อไม่ต้องย่อต่ำมาก
แค่นี้ก็พอแล้วก็ยืนขึ้น
อย่างนี้เนาะ
ยืน ใช่
ทีนี้ข้อควรระวังมีอะไรบ้างคะ
สำคัญเลยหัวเข่าเราจะต้องไม่แทงเลยปลายเท้า
ค่ะ แบบนี้ไม่ใช่แล้ว
แบบนั่นเลยครับเพราะอะไรครับพอยิ่งเป็นมุมแหลมเท่าไหร่เนี่ยแทนที่จะปวดหลังอย่างเดียวคราวนี้ปวดเข่าด้วย
คือ body weight squat นี้ทำ15 ครั้ง
15 ครั้ง
กี่เซตคะ
3 รอบเลย
3 เซต 3 รอบ
เหนื่อยแล้วนะครับ
เอารอบเดียวก่อนเราเปลี่ยนอันนี้เราทำให้ดูคร่าวๆท่าที่2เลยดีกว่าพี่ขวัญ
ท่าที่ 2 เดี๋ยวเรามานั่งหันหน้าพักผ่อนก่อนสักเล็กน้อยนะครับ
อ่ะพักผ่อน
เดี๋ยวเรานั่งสบายๆนะครับพักจากท่าเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ท่านี้เนี่ยเราเล่นตรงช่วงก้นเรียบร้อยช่วงหลังและตึงอย่างที่บอก lower cross X syndrome นี่มันตั้งแต่หลังล่างมา hip เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออยากให้ยืดที่หลังล่างนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือเขาเรียกท่านั่งก้มตัวหรือว่าเป็น seat stretching นั่งลงไปปุ๊บขาซ้ายเหยียดออกมานะครับยืดอกขึ้นหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกค่อยๆก้มลงแตะไปที่ปลายเท้านะครับแบบนี้ค้างไว้นิดนึงนะครับ หัวเข่าเนี่ยครับน้องแพรวไม่จำเป็นต้องตึงมากนะครับ
อืมเพราะแบบบางคนอาจจะเจ็บเกินก็ย่อได้งอได้นิดนึงใช่ไหม
งอได้ ใช่น่าเป็น option แบบนั้นเลยนะครับ งอได้แล้วก้มค้างไว้ ค่อยๆลุกขึ้นมานะครับเดี๋ยวความดันต่ำนะครับ
ค่อยๆลุก โอเคค่ะ
เปลี่ยนด้านนะครับเป็นด้านขวาบ้างนะครับ คราวนี้เราหายใจเข้าก่อน หายใจออกก้มลงไปนะครับ แตะปุ๊บ ตอนนี้น้องแพรวจะรู้สึกเลยว่า ตรงที่ทำงานคือกล้ามเนื้อแฮมสตริงด้านหลัง
ใช่เพราะรู้สึกตรงนี้
ใช่อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงในช่วงของหลังส่วนล่างนี่ถูกยืดแต่ถ้าเรางอเข่ามากเท่าไหร่แล้วก้มตัวลงไปอีกเท่าไหร่เนี่ยหลังด้านล่างเราจะยืดเลยแต่ของ
ค่ะ อื มจริงจริงจริง
น้องแพรวอาจจะความอ่อนตัวดี
เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากรู้สึกหลังก็งอขานิดนึงเอ้ยงอเข่านิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดจะยืดตรงนี้ก็พยายามขาลงไว้
งอเข่านิดหนึ่งใช่ ใช่เลยเพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันคืออะไรครับเวลาที่เราตึงมากแล้วเราไปยืดมัน
ค่ะ
ความรู้สึกจะผ่อนคลาย
เนี่ยตอนนี้เราตึงมากเลย
เห็นไหมพอผ่อนคลายเสร็จเรายังรู้สึกดีเพราะฉะนั้นที่บ้านเราก็รู้สึกสบายผ่อนคลายทำกับข้าวมาไงพ่อแม่ทำให้เรากินทุกเช้า
อืม ค่ะ
นั่งอยู่ ยืดเลยคุณแม่อย่าพึ่งค่ะ
แล้วนี่เป็นวิธีง่ายๆที่แบบทำได้ตลอด
ถูกต้อง
นะคะ ท่าที่สาม
เป็นสูตรในเรื่องของท่าที่3เลยเขาเรียก
ค่ะ
seated arm row
เสื้อดำ โร
seated arm row ขออนุญาตขยับที่เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
นั่งเก้าอี้ให้เต็มก้นนะครับยืดอกขึ้นนะครับแยกหัวเข่าเท่าช่วงไหล่เนาะยกมือขึ้นมาครับขนานกันด้านหน้าเลยนะครับหายใจเข้าลึกๆพอหายใจออกปุ๊บดึงศอกเข้ามา
ค่ะ
นี่ดึงประมาณเท่าช่วงอกนะครับ
ค่ะ
ความสูงระดับนี้ก็พอแล้วนะครับหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ดึงออก
อืม
ยืดอกเข้าไว้นะครับ คราวนี้เวลาที่เราดึงกลับไปด้านหลังนะครับใช้ความรู้สึกอยู่ที่สะบักเรานะครับหนีบสะบักเข้าหากัน
ให้รู้สึกที่สะบักหลังให้เหมือนหลังเรากำลังพยายามหนีบอะไรอยู่
ใช่ หนีบ ถูกต้องครับแล้วสิ่งนี้กล้ามเนื้อหลังส่วนบนเราก็จะทำงานเนาะ คราวนี้ถ้าคุณพ่อแม่เราฟิตเคยไปฟิตเนสมาก่อนนะครับ
อ่าฮะ
เราอาจจะเพิ่มความยากโดยการถือขวดน้ำไงครับ
อ่าเพื่อหรือว่าอาจจะเป็นดัมเบลอันเล็ก
ขวดน้ำ ดัมเบลอันเล็กๆก็ได้นะครับให้ผู้สูงอายุท่านได้มาออกกำลังกายในท่านี้เราก็รู้สึกดี
ๆหรืออาจจะเป็นขนมปังบาเก็ตฝรั่งเศสสักอัน
ดีมากครับอันนั้นกลัวจะหยิบกินก่อน
เอาวันนี้ขอบคุณพี่ขวัญนะคะ
ขอบคุณมากคร
ขอับคุณค่ะ
บ
วันนี้ก็หมดหน้าที่ของแพรแล้ว ยังไงขอบคุณพี่เจไดอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสเจอกันครั้งหน้านะคะ
และสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วกับรายการสุขใจใกล้หมอนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ใจสุขแล้วชีวิตก็สุขใจนะครับวันนี้ผมเจไดเศรษฐสิทธิ์ลิ้มกสิเดชขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ